ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C180 คันนี้เป็นโฉม W202 ปี 1994 นะครับ เป็นเครื่อง 1JVVTI นะครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้ว เกียร์อัตโนมัติ ทะเบียนหมวดเดิมตรงรุ่น สเกิร์ตแต่ง AMG รอบคัน ติดแก๊สหัวฉีดถังโดนัทมานะครับ ใช้งานได้ทั้งสองระบบ ภายในสวยสะอาด เบาะหน้าเบาะหลังหุ้มหนังอย่างดีมาเกือบหมื่น เจ้าของระบุไว้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่น ยางดอกหนา แอร์เย็นความร้อนปกติวิ่งทางไกลสบาย สีสวยกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานขึ้นลงได้ปกติ ภาษีหมดไปปี 65 นะครับ ดูจากรูปแล้ว 10 พฤษภาคมนะครับ กุญแจรีโมท 2 ชุด เอกสารชุดโอนครบ รถอยู่ดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ